เมื่อจางรั่วหมิงรู้ว่าม่อเหวินซานสหายของพี่ชายถูกวางยาปลุกกำหนัด จึงพยายามหาทางหยุดเหตุการณ์ทั้งหมด แต่กลับถูกดึงเข้าไปอยู่ในเรื่องวุ่นวาย และจำใจต้องแต่งงานกับเขาอย่างตกกระไดพลอยโจน สามีที่คิดว่าเขาไม่รักนาง สามีที่เคยชื่นชมเขาไกลๆ บัดนี้ใกล้ชิดจนใจสั่น เขาทำหนังสือปลดปล่อยทาสแก่สาวใช้อุ่นเตียง ให้อิสระแก่อนุภรรยา เหลือเพียงนางเป็นฮูหยินเพียงคนเดียวในจวน เขาทำเพื่ออะไรกัน หรือเขารักนาง แต่เพราะหน้าที่ในกรมอาญาทำให้ม่อเหวินซานพัวพันกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง และจางลั่วหมิงต้องตกเข้าไปอยู่ในวังวนเหยื่อของคนร้าย สุดท้ายม่อเหวินซานจะปกป้องภรรยาของตนได้หรือไม่ และความรักของพวกเขาจะลงเอยในรูปแบบใด ติดตามได้ในเล่ห์รักกับดักวิวาห์ ทางช่องพู่สีเลิฟโนเวลค่ะ